แก้ทุเรียนใบเสียจากเพลี้ยไก่แจ้ แตกใบอ่อนทีไรใบทุเรียนยังไม่ทันได้แก่ ก็หงิกหงิกงองอเป็นปุ่มเป็นปม แทนที่จะได้ใบสวยๆกลับได้ใบที่ขี้เหร่ซะงั้น และอาการใบที่บอกมาเกิดจากเพลี้ยตัวนี้ค่ะ ในภาพเพลี้ยตัวนี้เรียกว่าเพลี้ยไก่แจ้ ตัวเขาจะเป็นสีขาวๆหางยาวๆปุกปุยแบบนี้ล่ะค่ะ ใบอ่อนยอดอ่อนของทุเรียนจะเป็นอาหารชั้นดีของเพลี้ยชนิดนี้เลยล่ะค่ะ ช่วงที่เขาทำลายก็จะเป็นช่วงที่แตกใบไปจนถึงใบเกือบเพสลาดนั่นแหละค่ะ หมดอีกทีก็เป็นช่วงใบแก่ค่ะ เพลี้ยไก่แจ้จะดูดน้ำเลี้ยงจากใบทำให้ใบหงิกงอ ใบเจริญไม่เต็มที่หนักๆเข้าก็ทำให้ใบแห้งและร่วง นี่ก็เป็นสาเหตุหลักๆเลยล่ะค่ะ ที่ทำให้ต้นทุเรียนไม่โต ก็เพราะว่าใบเขาไม่เจริญนี่เอง เราทราบดีอยู่แล้วว่าต้นทุเรียนเขาจะโตเขาจะเจริญได้ก็ต่อเมื่อได้รับสารอาหาร และต้องได้รับสารอาหารที่เพียงพอด้วย เมื่อได้รับอาหารเข้าไปแล้ว ใบจะทำหน้าที่ในการปรุงอาหารส่งไปยังส่วนต่างๆ แต่ถ้าใบถูกทำลายและถูกดูดสารอาหารไปหมด จนใบร่วงแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าเราใส่ปุ๋ยเราพ่นสารอาหารต่างๆเราก็เสียฟรี นอกจากนี้พอพ้นระยะใบอ่อนไปแล้ว ใบที่เคยโดนทำลายก็จะเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำเป็นรอยไข่ทิ้งไว้แล้วก็จะแพร่พันธุ์ต่อไปค่ะ แล้วก็จะทิ้งคราบน้ำหวานจากที่เขาดูดไว้บนใบ เวลาผ่านไปใบแก่ก็จริงค่ะ แต่การทิ้งคราบเอาไว้ก็จะมีเชื้อราสีดำๆเข้ามากินแทนทำให้ใบเสียหายอีก ยิ่งต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงใบไม่พร้อมใบเสียหายใบร่วงก่อนเวลา สิ่งที่ตามมาก็คือผลร่วงค่ะผลผลิตไม่ได้ตามที่ต้องการ เพลี้ยชนิดนี้จะระบาดในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงที่ทำใบพอดี แต่ก็มีช่วงอื่นที่นอกเหนือจากฤดูนี้ ช่วงที่มีใบอ่อนหรือว่าใบมาไม่พร้อมกัน ก็จะมีบางต้นที่เป็นใบแก่แล้ว แต่อีกต้นก็ยังเป็นใบอ่อนอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ใช้ชีวภาพบิวเวอเรียเมตาไลเซียมก็ยังเอาอยู่ทั้งผลใบดอกต้นใช้ได้ร่วมกัน แต่ถ้าเป็นแปลงที่ใช้เคมีก็ต้องเลือกกำจัดเป็นรายต้นไปค่ะ ต้นไหนใบแก่แล้วก็เลือกกำจัดเพลี้ยแมลงสำหรับใบที่แก่ แต่ถ้าต้นไหนที่ยังเป็นใบอ่อนอยู่ก็เลือกกำจัดตามสภาพ แต่ก็เปลืองและเสียเวลา แล้วทำยังไงล่ะ ก็ต้องทำใบให้ออกพร้อมกันให้ได้ นี่ก็เป็นวิธีการจัดการอีกแบบหนึ่งด้วยวิธีการพ่นปุ๋ยเกตสี่หกศูนย์ศูนย์ เพื่อทำให้ใบออกพร้อมๆกัน บางสวนก็มีวิธีการฉีดน้ำไล่ซึ่งก็ช่วยได้บ้าง แต่ถ้าระบาดก็คงเอาไม่อยู่ ส่วนใครใช้สารเคมีก็ขึ้นรายชื่อสารเคมีเอาไว้บนโพสต์ให้แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ช่วงใบอ่อนใช้ระยะเวลายาวนานกว่าที่ใบจะแก่ ต้องมีการฉีดยาพ่นหลายรอบ แต่ละรอบอย่าลืมสลับตัวยาไม่งั้นดื้อยาค่ะหวังว่าข้อมูลที่ปานำมาเล่านำมาแชร์จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจ SurrisshaLife เพื่อรับฟังข้อมูลข่าวสารดีๆในครั้งถัดไป ขอให้มีความสุขความสำเร็จกับชีวิตในทุกๆด้านนะคะ